เก้ากัน ไป ทุกคนจากเมื่อกี้เราอยู่ในน้ำแข็งใช่ปะ stage แปดตอนนี้ stage เก้าเราอยู่ในนรกหรือเปล่าลาวานะ เนี่ย ลาวา แมกมา เราอยู่ใต้พื้นโลก แต่ทำไมด้านบนมีพระจันทร์ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไม Why Why are we have anything ไม่รู้เหมือนกัน มันจมได้ด้วย ต้องรอลอยขึ้นมาแล้วก็โดด รอลอยขึ้นมาแล้วก็โดด รอลอยขึ้นมาแล้วก็โดด อย่างนี้ยังไงล่ะ อืม อย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ อืม ยากอยู่ ถือว่ายากปานกลางไม่ถือว่ายากมาก ถามว่าทำไมพูดว่าไม่ยากมาก ก็โดดได้อะ <laughs> ก็คำว่าโดดได้มันคือไม่ยากมาก แต่ถ้าโดดไม่ได้เลยนั่นแหละ ว้าย เกือบจม คือต้องดูจังหวะดีๆนะเนี่ย แบบนี้ต้องดูจังหวะด้วยด่านเนี่ย อันไหนขึ้นต้องเหยียบอันนั้น เพราะถ้าเหยียบอันลง คุณจะได้ลงไปกองกับนรก <gasps> ตรงนี้อีกแล้ว เขาน่าจะทำที่ save หน่อยเนาะ หัวร้อนนะ ตรงเนี้ย เขาควรทำที่ save ให้หน่อยอะ สงสารเธอมันยาวนะ แล้วเราจะแตกตรงนั้นตลอดแหละ คือแบบตรงนั้นมันยากนะทุกคนเอาตรงปะ เนี่ย แล้วมันก็จะแตกตรงนี้ อืม เดี๋ยวตัดมากันตอนที่ข้ามตรงนั้นได้นะ ผ่านตรงนี้มาได้แล้วทุกคนจับทริคได้แล้วก็ผ่านมา ไปด่านต่อไป ว้าย ลื่น อันนี้เขาเรียกลื่นนะ ไม่ได้อะไรเลย ลื่นเฉยๆ จริงๆ มันต้องวิ่งรวดเดียวผ่านเลยป่ะตรงนี้ ถ้าวิ่งรวดเดียวผ่านได้ก็ดีสิ ว้าย นิดเดียวเอง ไม่ได้ ต้องหยุดหยุด ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง หยุดแล้วก็ไป นี่ไง เขาต้องมีจุด save ให้หน่อยแล้วป้ากว่าจะผ่านมาได้นะ อืม กว่าจะผ่านมาได้ควรมีจุด save อะ เอาตรง อืม อ้า อึ๊บ อืม อึ๊บ โดด โดด ทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเลยนะ ตอนอัดคลิปพอดี เอ่อ อืม นิดหน่อย ไปตรงไหนต่อ อ๋อ เราต้องวิ่งไปเหยียบตรงนี้ แล้วผ่านไปให้ได้ โดยการหลบเหรอ ไปยากอยู่ อ๋อ เราก็ต้องโดดให้ได้ด้วย ไม่เช่นนั้นจะโดนกิน โดดได้แล้ว ต้องยืมแผ่นอันนี้ต่อ อืม อ่ะแล้วโดดลง หลบ เอียงข้าง แล้วก็โดดอีกแล้ว เออ โดดลง เราต้องโดดหลบข้างๆ ให้ได้ อ่า อุ้ย stage ต่อไป stage อะไรอ่ะ บอสแล้วเหรอ แสดงว่าด่านสุดท้ายไปดูดีกว่า ทุกคนมาถึง stage บอสเขาตุ้มตามกันเต็มเลยงงว่าทำอะไร อ๋อ ยิงบอสนี่เอง นี่ทุกคนเงี้ย ยิงเงี้ย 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 เนี่ย เห็นปะพี่
เขาให้ยิงเรื่องนี้เขาให้ยิงให้เลือดมันลดหมด
ให้หมดเลยเหรอ อีกนานอยู่นะ
ต้องมีคนยิงบอสมาก่อนแล้วอ่ะ
พี่ลองยิงอยู่เนี่ย พยายามยิงอยู่ เนี่ย เนี่ย ยิงอยู่
มาทางพี่เอิร์ธ
อืม มันมาแล้ว ต้องรีบหลบใช่ไหม โอ้ ตกบ่อตาย เฮ้ย บอส บอสแตกแล้ว
รีบไปเลย
บอสแตกแล้วให้รีบไป ไปไหนอะ
ทางออกสิรออะไร
เฮ้ย ยังมีบอสต่ออีกเหรอ ทางออกอยู่ไหนอะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เราต้องสู้กับบอสให้จบไง
มันมีบอสกี่ตัว
ไม่รู้ดิเก็บปืนไว้ด้วยนะ
วันนี้ Robux อ๋อไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร ยิงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ อ๋อ มันยิงไม่ได้ตรงนี้มันติด เพราะฉะนั้นต้องลงไปไฟด้านล่าง เออ หลบ เออ หลบไม่พ้น จะชนะยังไง ยากจัด ต้องลงไปด้านล่าง แล้วก็ ต้องยิง ยิงมัน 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 เออ ยิงมันได้แค่นิดเดียวต้องรีบลงไปช่วยต่อ ยิงมัน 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 เออ มันเกือบตายแล้วนะ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันแล้วช่วยกัน เออวับ ยิงมัน ยิงมัน
ตัวอะไรนั่นน่ะตัวรถอ๋อ
ยิงมันบอส บอสไง
หมายถึงว่าเอหลุมหลุมคล้ายๆหลุมดำว่าไหม
ใช่ โอ้ เกือบตายพี่เนี่ย เกือบตายไม่ใช่มันนะ เอาหลบมันแล้วก็ยิงไปด้วย ต้องหลบมันแล้วยิงไปด้วย
มันเหมือนเป็นที่ teleport มา
หลบมันแล้วก็ยิงไปด้วยนะ ต้องหลบมันแล้วก็ยิงไปด้วย
ยังไม่ เจอพี่เอิร์ธหลบไม่ได้เลย
หลบได้นี่ไง
ก่อนหน้านี้แบบยืนรับอะพี่เอิร์ธ
ต้องยืนรับสิพี่รีบยิงอ่ะตอนนี้หลบได้แล้วจะไม่ยอมแตกขึ้นไปยิงใหม่ เออมันจะตายแล้วนะมาดู แตกแล้วบอส วู้ อย่าบอกนะมีอีกตัว มีอีกตัวนะ นะนี่บอสสุดคนสุดท้ายแล้วปะบอสสร้างบอสผู้สร้างปะเนี่ยบอสผู้สร้าง
เออน่าจะใช่เฮ้ยเดี๋ยวลิขสิทธิ์หรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่เออ บอสผู้สร้างอย่างโหดวงเล็บน้ำนะไม่ใช่บอส
นั่นมันก็แตนนี่น่ะ
สแตนคืออะไรอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแซนหรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้
จำไม่ได้แต่ว่าพี่ตกน้ำแตกอะ รู้แค่นั้นนะนะพี่ตกน้ำแตก อุ๊ยแรงมากเหยียบสองทีแตกเลยนะ เฮ้ยสู้ยากนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวตัวยากเลย โอ้ แตกเพราะน้ำ น้ำโหดกว่าบอสคือทีเดียวแตก ตึ๊บยิงลุงกระหน่ำยิง กระหน่ำยิงทุกคน ช่วยกระหน่ำกันยิง กระหน่ำยิง โดยเราจะต้องวิ่งหลบเขาแล้วก็ยิงไปด้วยเนี่ยมันยำบากมากเออ เด่น เด่น นี่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ยิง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  ยิง ยิง ยิงยิงช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงหน่อย เออ เพื่อนช่วยเรายิงหน่อย ปิ้วปุ่มปิ้วปุ่มปิ้วปุ่ม ปิ้วปุ่ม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  อืมมันเลือดลดช้ามากเลย แต่ไม่เป็นไรใกล้แล้วใกล้จะแตกแล้วมันอ่ะมันอ่ะใกล้จะแตกแล้ว บอสผู้สร้างเหรอ บอสสแตนผู้สร้างว่างั้น
บอสแซน
เออเรียบร้อยแตกอีกหนึ่งตัวอย่าบอกนะมีอีกไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้ว โอ้โหยังมีอีกอะ ไอตัวหน้าคนดึงๆนี่เองไอตัวหน้าคนนี่เอง เออพี่แตกพอน้ำอีกกี่รอบถึงจะพอใจ พี่จะลงไปช่วย ยิง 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 ยิงม นเออ ขออนุญาตไปช่วยกันกันจับกำจัดบอยตัวนี้ก่อนนะเออมันแตกสักทีเออฉันก็แตกด้วย เฮ้ยมีอีกเปล่า เฮ้ยไม่มียังไม่หมดอีกมันยังไม่หมด เออไม่เป็นไรตัวนี้สู้ได้ช่วยกันสู้เพื่อนช่วยช่วยกันยิง เดี๋ยวมันก็ตายแล้วช่วยกันกระหน่ำยิงเอา พี่สาวโปตอนจอยโปตอนจอยมานะคะพี่สาวโปตอนที่จำได้เนาะนานแล้วแต่ว่ายังจำได้อยู่ไม่เคยลืมนะทุกคนไม่เคยลืมจริงๆตอนนี้ช่วยกันกระหน่ำยิงก่อนค่ะ ยิงเข้าไปอย่าสนมัน เออ เกือบเออโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนโดนพัดโดนพัด เออแตก ลงไปถือบาซูก้าช่วยยิง บาซูก้าช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงไม่เอาไม่เอาอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ อย่า เฮ้ยช่วยด้วย มันตามเราอยู่เนี่ยยิงมันหน่อยเออ ไม่มีใครยิงเลยเหรอ ช่วยกันยิงยิงมัน ยิงมาโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนโดนปิ้วปิ้ว ปิ้ว วางอาวุธแล้วปล่อยหนูเถอะ เออ ไม่ปล่อยด้วยนะประเด็น ฉันจะไม่ให้อภัยแก แกไม่ปล่อยฉันดีนะฉันจะยิง ยิงยิงยิงแล้วก็ยิง ฉันแตกกี่รอบแกถึงจะพอใจ สวัสดีนะคะพี่สาวโบตอน พี่ไม่แน่ใจว่าใช่คนนี้หรือเปล่านะแต่พี่จำได้ลางๆว่าใช่ ทุกคนบอสตัวนี้แตกแล้วอย่ามีอีกเหรอฮัลโหลทุกคนมันยังมีบอสอีกอ่ะ มันยังมีบอสตัวนี้อีกอ่ะแสดงว่าเราต้องช่วยกำจัดบอสให้หมดเลยเหรอว่างั้น
หรือมันมีทางออกลับหลังตีบอสเสร็จ
มันจะอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ย พี่ขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อนนะก็อย่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากให้ทำแบบอะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย